ถึงวันสัญญา
ฟังลำของเรา เอ้ยมันไม่เข้าหูคนสมัยนี้เจริญก้าวหน้าปวงประชาพาสุข
ไปทางไหนไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องเดินบุกลุยโคลน
ทั้งถนนนนทางก็ถากทางสร้างใหม่
มองเป็นระเบียบสบายใจแลวิไลเหลือล้น
มีทั้งรถเมล์รถรางวิ่งตามทางทุกสาย
จะสัญจรไปทางไหนแสนสบายไม่ต้องบน
มีทั้งเรโนแท็กซี่มากมีกวักไกว
ราคาไม่เท่าไรเล่นไกลไกลรับคน
พอสว่างคนนี้น่ะเดิมทีก็เป็นลำตัด
ถ้าจะหากินอัตคัดจึงดันไปหัดเรโนน
ใช้เรโนนเป็นแท็กซี่ขับไม่มีใบอนุญาต
วิ่งรับส่งคนข้างตลาดเขาฉลาดเหลือล้น
แต่ว่าไปพบตัวฉันสะพานหันซื้อผ้า
เห็นเดินขวักไขว่ไปมานี่ซื้อผ้าอยู่สับสน
แกเลี้ยวรถเข้าไปรับว่าชวนกับแท็กซี่
หาว่าฉันขึ้นรถเร็วรี่นานๆได้ขี่สักคน
ความเดียขับรถไม่ลืมตารับมาไม่รู้ว่าใคร
นั่นมันเมียที่บ้านแกหรอกว่าควายตัวกลับขึ้นไปบนรถยนต์
แกจะตาร์ทเครื่องไม่ติดเพราะเครื่องแกฟิตมาเมื่อวาน
ต้องเหยียบเกียร์พร้อมกันสองมือยันจนเกียร์โยน
พอเข้าเกียร์หนึ่งโทษกลางพอเข้าเกียร์สองต้องพัก
เมียแต่บอกว่าแหนบหักเหล็กสลักติดบางกลอน
เรื่องวันสัญญา มาประจร ฟังลำของเรา เข้า พอเล่นมาได้ครึ่งพักรถก็ชักเหนื่อยอ่อน
ความเร็วค่อยๆผ่อนให้อาวรร้อนรน
เลยหันพวงมาลัยน่ะเลี้ยวซ้ายเปิดแตง
ขึ้นสะพานดันกันแย่ลูกกุญแจแทบจะหล่น
เบาะเมียแกนิ่มน่านอนสำหรับเมื่อตอนขึ้นลง
มีสปริงหนุนส่งเมื่อรถจะลงจากถนน
พอสว่างขับแท็กซี่วิ่งรีไม่หยุดหย่อน
เพราะความเร็วรถสะท้อนเมียแกกระดอนขึ้นอยู่ข้างบน
ขับแท็กซี่วิ่งวนเลี้ยวถนนเข้าซอย
ขับจะจนล้อลอยตะเกียงลอยร่วงหล่น
แกขับแท็กซี่จนเหนื่อยอ่อนจึงต้องนอนคารถ
จนตาเหลืองเฟืองคดน้ำมันหยดใส่เครื่องยนต์
พอสว่างขับรถใจร้อนจะมัวนอนง่วงเงีย
ลุกขึ้นขับไปรับเมียรีบไปเสียให้พ้นคน
แกขับรถอย่างนี้ไม่ถึงปีก็ต้องเลิก
เมียบอกว่าวิ่งจนหัวเถิกว่าจะให้เลิกขับรถยนต์
คืนไม่ขับคงแย่คงแหแกซี่บองเซ็ก
ขับรถเร็วอย่างกับเจ๊กไม่เคยเบรกเลยสักคน
แกเร่งน้ำมันที่จึงเคยไม่มองเลยเรื่องไฟ
ขับไปส่งเมียที่ไร่หม้อต้องไม่เล็กโช